สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับ Jojoe Distortionz นะครับผม วันนี้ผมยังอยู่ที่ เหรียญหลวงพ่อพัดนะครับ เทพพยัคฆ์นะครับ เทพพยัคฆ์เสือหัวขาดนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญเงินนะครับ EP ที่แล้วนะครับผมเป็นเหรียญ เนื้อแบล็กโรเดียมนะครับผมอันนี้จะเป็นเนื้อเงินลงยาลายธงชาติแนวนอนนะครับผม ดูครับดูความสวยงามนะครับผมบอกเลยว่ารุ่นนี้สวยงามนะครับแรกๆนี่ออกมาผมก็ไม่อยากเก็บนะ แต่พอผมมาเห็นองค์จริงแล้ว โอ้โหอยากได้เลยครับดูครับ ดูความสวยงามดูการลงยา ดูธงชาตินะครับแล้วผมเป็นคนประเภทชอบพระที่เป็นลายธงชาติไทยอยู่แล้วนะ ห้อยไปก็ไม่อายใครอะครับห้อยไปก็ไม่อายใครเพราะว่าธงชาติเป็นธงชาติของเราเนาะ แล้วเหรียญรุ่นนี้ก็สร้างมาน้อยนะครับนี่เป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินลงยาบล็อกแตกนะครับอย่างที่ผมบอกเคยบอกพี่ๆทุกท่านไปนะครับบล็อกแตกให้ดูตรงนี้นะเดี๋ยวสังเกตดูนะครับ สังเกตดูนะครับผม เห็นไหมครับ เห็นรอยตรงนี้ไหมครับ2ขีดเนี่ยครับเขาเรียกว่าบล็อกแตกนะครับผม แล้วเดี๋ยวมาชมกันนะครับผม ถ้าแบ็คโรเดียมอาจจะตอกตรงนี้นะครับผมว่าบอใบไม้นะอันนี้เป็นเงินนะอันนี้เป็นเงินนะต่ององูนะ ดู ต่อโค้ด496นะดูนะ496สวยๆคมๆเลยครับดูเสือดูเล็บ ดูเล็บเสือนะครับ ดูครับหัวขาดนะครับเสือนี่ถูกล่ามโซ่ไว้นะครับความหมายก็คือนะครับ เราอ่ะเป็นเสือนะครับเราจะไม่ทำร้ายใครก่อนถ้าเราไม่ถูกทำร้ายนะครับผม ก็จะต้องล่ามเอาไว้นะดูครับ ระงับความโกรธของเรานะครับเทพยักษ์นะครับเสือหัวขาด ดูยันเนี่ยคมกริบคมสวยเลยเนี่ยต่อโค้ดข้างบนหูเหรียญเหมือนกันนะครับเหรียญนี้ผมก็เลี่ยมมาแล้วนะ เนื้อเงินลงยา ลายธงชาติแนวนอนนะครับผม ดูสียาสิครับเดี๋ยวให้ดูสียานะดูนะ ดูสียาเนี่ยฉ่ำๆเลยดูหน้าหลวงพ่อ สวยๆแบบนี้เก็บเลยครับดูครับดูยาลงมาดูจีวรฉ่ำๆเลยสวยๆดูหน้าหลวงพ่อเนี่ยครับ เก็บได้เลยครับ เก็บไม่พอเนี่ยเดี๋ยวพวกชุดเนี่ยผมจะเอาไปเลี่ยมห้อยนะครับ หลายๆองค์เนี่ยผมจะเอาไปเลี่ยมห้อยนะผมจะเอาห้อยคอเลยนะ เพราะว่าสวยมากๆครับดูครับ ห้อยไปใครก็มองอะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเนื้อเงินลงยานะครับเขาก็เล่นกันอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะ 2,000 กว่าบาทนะขึ้นอยู่กับเลขด้วยนะ ถ้าเลขคุณได้เลขสวยนี่ก็โอเคนะครับผม ของผมนี่เป็น496นะ496นะ496ก็พอใช้ได้อยู่นะครับผม แต่ว่ามันเป็นเลข3หลักนะถ้าใครได้เลขหลักเดียวเลข2หลักอย่างเงี้ยราคาก็จะขยับขึ้นไปอีกนะครับผม ซึ่งบล็อกแตกเนี่ยเขาก็นิยมเล่นกันเหมือนกันนะครับก็จะมีบล็อกแตกบล็อกทองคำเนาะ บล็อกทองคำ black radium นะครับที่ผมบอกเนาะ เนี่ยบล็อกแตกเดี๋ยวผมให้ดูนะเห็นเส้นไหมครับเนี่ย เส้นอุเหมือนกัน แต่ว่า ถ้าเป็นบล็อกทองคำอ่ะ มันจะไปอีกด้านหนึ่งนะเป็นซ้ายมือของท่านผู้ชมนะ เป็นซ้ายมือของพี่ๆนะอันนี้จะอยู่ขวามือถ้าเป็นบล็อกทองคำจะเป็นขีดตรงนี้นะอันนี้เป็นบล็อกแตกนะดูครับ1เส้นนะครับแล้วดูอีกเส้นหนึ่ง เห็นไหมครับ2เส้นเนี่ยเส้นคมๆเลยนะ เส้นพวกนี้นะครับในอนาคตสามารถดูเป็นตำหนิได้นะตำหนิแท้นะครับหรือเก๊เนี่ยดูได้เลยนะ บางทีแสงมันอาจจะระยิบระยับหน่อยนะครับภาพมันอาจจะสั่นๆหน่อยเพราะว่าเนื่องจากเนื้อเงินมันจะเงานะดูครับเวลาโดนแสงมันจะเงานะกล้องมันจะจับไม่ค่อยได้นะ ผมชอบมากเลยนะรุ่นเนี้ย ดูครับ496งองูนะ ดู ความคมชัดของเสือนี่ไม่ต้องพูดถึงครับเล็บเล็บมาครบ ยันนี่คมกริบ ยันตั้งๆเลยนะครับดูครับยันตั้งๆเลย อักษรนี่ตั้งๆเลย ตอนนี้ราคาไม่ค่อยแรงอ่ะแนะนำเลย ไม่ค่อยแรงมากนะครับเก็บไปเลยครับ 2,000 กว่าบาทเนี่ยเก็บไปเลยอย่ารอให้มันต้องไป 3,000 4,000 5,000 บางรุ่นเป็นหมื่นเลยครับ บางรุ่นเป็นหมื่นเลย อย่างตอนหลวงพ่อรวยรุ่นสมณศักดิ์รุ่นสมณศักดิ์อะครับผมเนื้อกรรมการกระไหลทอง ผมลงยาเนี่ยครับผมเนี่ยไปเก็บมาตอนเหรียญองค์ละ500นะตอนนั้นนี่ผมเอามาให้คนอื่นนะครับแบ่งให้คนอื่นเช่าไม่มีใครเอาเลยนะ พอราคาขึ้นแล้วมาขอแบ่งนี่ไม่ทันแล้วนะผมปล่อยออกไปหมดแล้วนะครับผม และเนื้อเงินจะเท่าไหร่อะครับลองคิดดูนะครับจำนวนการสร้างก็จะน้อยลงไปนะครับ พอจำนวนการสร้างน้อยลงไปเนี่ยทำให้ราคามันต้องดีดขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะต้องมีคนที่ต้องการนะครับ แล้วก็คนที่ต้องการเนี่ยอยากจะได้เยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าพระมันมีไม่พอนะครับสำหรับคนความต้องการนะครับ demand and supply เนาะ ดูครับ บางคนบอกว่าเป็นเซียนหรือว่าหลายๆท่านที่ออกมาไลฟ์สดปั่นราคาแล้วแต่ท่านจะคิดนะสำหรับผมเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องปั่นราคานะผมเป็นคนซื้อขายพระเครื่องจริงแต่ผมก็เก็บนะครับผม เป็นคนชอบเก็บนะ ดูครับ มันไปต่อได้เรื่อยๆนะ ในอนาคตอ่ะมันสวยขนาดนี้ครับไม่เก็บกันหรอครับ ไม่เก็บกันหรอครับดูครับ โอ้โห คมซะขนาดนี้ดูครับ ดูครับ คุณดูเอาเองแล้วกันนะครับคุณดูเอากันเดี๋ยวหาว่าผมมาปั่นดูครับ เล่นได้ควรเล่นครับเล่นได้ผมก็บอกว่าเล่นได้เล่นไม่ได้ผมก็บอกว่าเล่นไม่ได้ครับดูครับ ดูบล็อกแตกเห็นไหมเส้นที่ผมบอก ลากยาวลงมาเลยเนี่ย ดูครับ มันสวยงามจริงๆขนาดนี้แล้วแต่พวกคุณแล้วนะอยู่ที่พวกคุณตัดสินใจ องค์ดีๆนะครับสวยๆมีเยอะนะครับเงินถึงฟิตๆเนี่ยไปเลย แนะนำเลยเงินถึงฟิตๆเนี่ยไปเล่นพวกเลขตองเลยราคามาแน่นอนครับ ถึงเวลานั้นจะได้ไม่เสียใจนะครับจะไม่ตกขบวนเนาะ จะได้ไม่ต้องมารู้งี้รู้งั้นอะไรอย่างนี้นะครับแล้วแนะนำเล่นก็เล่นพาร์ทแท้ครับ เล่นก็เล่นพาร์ทแท้ครับอย่าไปคิดว่าแบบโหยแพง ไม่เอาเอาธรรมดาอย่างเงี้ยครับ ไหนๆเจ้าพระหลวงพ่อท่านแล้วไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อองค์ไหนครับก็เน้นที่มันดีๆแท้นะครับเชื่อถือได้นะเช่ากับคนที่เชื่อถือได้ที่เขาให้ความรู้คุณได้นะ คุณก็จะเห็นว่ามัน คุ้มแน่นอนครับกับสิ่งเงินที่คุณเสียไปนะในอนาคต บางคนบอกว่าโอ้โหเอาไปก็เอาไปจม คุณต้องเลือกนะครับเลือกรุ่นดีๆ ขออนุญาตแนะนำนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำนะไม่ใช่ว่ามาสอนพี่ๆทุกท่านนะหลายๆคนอายุมากกว่าผมนะครับผมมีประสบการณ์การเล่นมากกว่าผมนะ พระใหม่ก็ขออนุญาตแนะนำครับเลือกรุ่นดีๆเล่นรุ่นดีๆครับผม เน้นที่มันสวยๆนะครับสร้างแบบสวยคมชัดมีประวัติการสร้างที่ดีนะครับผม พุทธคุณดีชื่อดีนะครับผมเลขสวยนะ ดูครับอย่าไปตามเก็บทุกรุ่นครับตามเก็บทุกรุ่นเราก็ไม่ไหวนะครับเราไม่ใช่มือใหญ่ๆนะ มีปัญหาอะไรหรือว่าสงสัยข้อไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับคอมเมนต์มาพูดคุยกับผมได้นะครับผม คอมเมนต์มาพูดคุยกับผมได้นะครับ ติชมผมได้นะครับเรามาคุยกันแบบสร้างสรรค์นะครับเป็นกัลยาณมิตรกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมเอามาเทียบให้ดูนะเนี่ยครับผมจะเอามาเทียบให้ดูกับ ดูครับแบ็คโรเดียมเนาะ เห็นกันไหมครับ เนี่ยครับบล็อกทองคำจะมีเส้นตรงนี้นะ เห็นไหมครับที่นิ้วผมชี้อยู่นะบล็อกทองคำ ส่วนบล็อกแตกเนี่ยครับจะมีเส้นตรงนี้ มันจะต่างกันนะครับ ค่อนข้างต่างกันนะครับดูครับ จะอยู่ใกล้เคียงกันแต่จะต่างกันนะ เห็นไหมครับโอเคครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับวันข้างหน้าอาจจะมีหลวงพ่อพัดองค์อื่นหรือว่าพระรุ่นอื่นมาให้พี่ๆน้องๆชมอีกก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับสวัสดีครับ